วันนี้เรามีเมนูดับร้อนด้วยมิตรผลไลท์ชูการ์อร่อยเต็มที่แคลอรี่นิดเดียว กับเมนูไอศครีมกะทิในลูกมะพร้าว สูตรนี้มีแคลอรี่จากมิตรผลไลท์ชูการ์อยู่ประมาณ 375 แคลอรี่ ต่อไอศครีมกะทิทั้งสูตร โดยทั่วไปหากเราปรุงด้วยน้ำตาลปกติ จะมีแคลอรี่จากน้ำตาลอยู่ที่ 750 แคลอรี่ เพียงแค่ปรุงด้วยมิตรผลไลท์ชูการ์แคลอรี่จากน้ำตาลก็ลดลงไปถึง 50% เรามาเริ่มทำไอศครีมกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่กะทิสำเร็จรูป มิตรผลไลท์ชูการ์และเกลือป่นเสริมไอโอดีนลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟคนให้น้ำตาลละลาย ปิดไฟยกลง พักไว้ให้เย็น เตรียมไว้ เทส่วนผสมที่ได้ลงในเครื่องทำไอศครีม เปิดเครื่องประมาณ 30 นาทีหรือจนกระทั่งไอศครีมข้น ปิดเครื่องแล้วนำเข้าแช่เย็นจนกระทั่งส่วนผสมทรงตัวดี ประมาณ 2 ชั่วโมง ตักไอศครีมกะทิลงในผลมะพร้าว พร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่าลืมนะคะ มิตรผลไลท์ชูการ์อร่อยเต็มที่แคลอรี่นิดเดียว